ทำความรู้จักไข่เน่าสาวสวยน่ารัก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นสาวที่โด่งดังจากการทำคอนเทนต์สำหรับน้องไข่เน่า ที่เป็นที่รู้จักจากการทำคอนเทนต์จนมีผู้ติดตามมากมายเลยทีเดียว ถึงแม้เธอจะประกาศวางมือจากการทำคอนเทนต์ แต่เชื่อว่าหลายๆ คนคงยังติดตามเธออยู่ต่อไป วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับน้องไข่เน่า สาวสวยน่ารักคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อย น้องไข่เน่า มีชื่อจริงว่าน้องตะวัน เธอเป็นนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ เธอมีมุมมองและเธอชอบถ่ายรูป แล้วเธอก็ถ่ายรูปตัวเองลงโซเชียลจึงมีผู้ติดตามมากมาย และหลังจากนั้นเธอก็เข้าสู่วงการทำคอนเทนต์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอได้แสดงมุมมองอาชีพนี้และพิสูจน์ตัวเองว่า เธอสามารถประสบความสำเร็จได้ และดูแลตัวเองได้ นอกจากนั้นน้องไข่เน่ามีความฝันว่า อยากจะทำงานทางด้านกฎหมายที่ตัวเองได้เรียนมา และมีความฝันจะเปิดร้านคาเฟ่หรือสำนักงานออกแบบด้านแฟชั่นอีกด้วย สำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ